ขอบคุณรูปภาพจากทวิตเตอร์ด้วยนะครับผม ปลอจะโดนเขาฆ่าไหมวะเนี่ย อ๋อ
ท่านป้อ
ฮะ
กินด้วยนะ
เอโอเอไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวข้าทำให้ใหม่ก็ได้นะครับ
ท่านพ่อท่านแม่
หืม หืมว่าไงลูก
คบกันได้ยังไงเลยเหรอครับ
คือว่า แช่
ท่านแม่อยู่ไหมครับ อะ ท่านแม่ทำธุระอยู่ในห้องของไทโยเล่นกับพี่ก่อนนะไทโย เออ เด็กดีมาก ไทโยอยากเล่นเป็นน้องสาวไหม
จะอุ๊ย ดูเหมือนว่าจะซวยแล้วนะครับโฮมิโอกะซัง นั่นสินะทันคุง double ซวยเลยล่ะ สำหรับคนที่ขอให้แอดทำคลิปลูกๆของน้องทันกับกิยูซังเนี่ยนะ ก็ เป็นไงล่ะ หนำใจกันหรือยัง <laughs> ก็จบแล้วนะครับสำหรับลูกๆของทั้งสองคนที่ไม่มีเปิดเผยใน Official นะ ก็แง่ละมันจะเปิดเผยกันได้ยังไงล่ะผู้ชายคลอดลูกกันไม่ได้ เอ้ยบอกแล้วตอนหารูปนี่คือแบบแอดเหนื่อยมาก คือแบบคิดหนักมาก ว่าจะให้มันจบยังไงนะ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษที่เตรียมมาโดยเฉพาะที่ให้3เทปในคลิปเดียวกัน <laughs> ก็หวังว่าคงจะจุใจกันนะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปด้วยเนอะ โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย